บอกเลยบอกเลย
สวัสดี
อันนี้
ครับผม
ครับ
ครับตอนนี้ พี่จามาถึงแล้วนะครับพี่จายัน นี่ครับหน้างานเราประมาณนี้นะครับ
มา ตัดไม้ไผ่ครับ
เออเออเออดูดีๆหน่อยนะครับอืม
อันนี้ น่าจะไม้ไผ่ ไผ่อะไรนี่
เลี้ยงปะ
ไผ่ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงไผ่สั่งไผ่ปะ
สักว่า
เออ
ไผ่ยังไงแต่ไม่ใช่มันนำกวนหรอก
มันเป็นน้ำขวนมันน้ำขวนน้ำขวนนี่กันนี่
แต่ว่าผู้ใดหูก็ คอมเมนต์ได้เลยครับ
ครับ
ไผ่ไผ่
ไผ่เลี้ยงว่ามันเอิญไผ่เลี้ยง
แล้วเราเอิ้นไผ่เลี้ยง แมนแมน
ถ้าเกิด ตะวันออกหรือว่ากลางก็เอิญไผ่สั่งไผ่เด้แนวนี้
แมนบ่
ครับ
โอ้
นี่ครับมาถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวเลือกเอาที่ว่าลำสวยๆเดี๋ยวก็
ส่วนมาก ส่วนมากจะบ่ฮู้ไอ้ซื้อตัวไอ้ไผ่เด้
ครับ
ต้องตัดอันนี้ออกก่อนนี่
ส่วนมากคุณจะไผ่โพธิ์สะท้อนบ่
นี่ ไอ้แบนอยู่เจอ อันนี้ก็ได้อยู่นี่เห็นไหม
ได้ปะ
ไหน
ตอนนี้กำลังเลือกครับผม เดี๋ยวสรุปตอนท้ายว่าจะได้กี่ลำค่อยว่ากันนะครับ
ครับ
โอเคครับตอนนี้ เริ่มลงมือแล้ว
แดงนี่ก็ตัดอย่างนิดนึงครับ
อ่าอ่าอ่า โอเคครับดูครับดูเนื้อครับแดงดีครับ แกะ
มันจะลาบแซ่บเนาะแดงๆก้อย
อุ้ยคนละแดงครับผม
อ๋อเตี๋ยว
นี่ได้การเลยแก่ได้การอยู่ครับอายุน่าจะ สามสี่ปีได้อยู่ครับ
สาม สามพันปีอ่ะ
ครับ ตัดเนี่ยดูเนื้อ อีเศษที่กระเซ็นออกมาเป็นอย่างนี้คือว่าไผ่แก่แล้วครับ ถ้าเกิดไผ่อ่อนมันจะไม่มีเนื้อที่กระเซ็นออกมามันจะสับแล้วซุบซุบซุบเฉยๆกระเซ็นออกมามันกระเด็นออกมาครับมัน
กระเซิน ซึบ กระเซินคือยังไง อ๋อ
มันเป็นผงๆนะครับ
โอ้โหโอ้โห ด่าเด้อ ตัดอย่างนี้
ครับ อ่าอ่า ได้มาสามลำแล้วนะครับ โอ้
โอ้ตาย โอ้
ทีมงานโอ้ครับอันนี้ไม่ได้มองนะครับนี่ครับอืมแต่ว่าไม่ไม่ค่อยแข็งแรงไม่ไม่ไม่เท่าเดิมครับ
ไม่ได้เมาครับแต่ว่า ไม่เก่า สาวขับรถเป็นเนาะลูกสาวสามคนขับรถเป็นผู้เดียว ไปลูกไป
ครับตอนนี้กำลังซอยย่อยแล้วครับ
เฮ้ยยิก
ซอยยิกแล้วครับ เออเออ อย่ามาทางนี้เด้อทิ่มตากันเนี่ย
ซอยประมาณร้อยห้าสิบนะ
ครับ
เฮ้ยพันห้าได้ไหม ไม่ได้
ตอนนี้ก็ กำลังจะ
ปกติ
แบ่ง
ปกติซอยพันห้านะ
ซอยละเอียดไม่ละเอียดครับคร่าวๆไว้ อยากได้ว่าวร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ฮะเอา เก๊กฮวยหน่อยครับ
เติมน้ำเลยครับ
โอ้เก๊กฮวยโอ้โหหวานหวานหวาน
โอเคครับเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
หวาน
หนึ่งสองสาม action
ครับผมอันนี้ก็ แบ่งเป็นท่อนๆแล้วนะครับร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบ
ครับ
เดี๋ยวฝาก
ได้ได้มากี่ลำครับตอนแรก
มาห้าลำครับ
นะครับเราซอยย่อยแล้วได้ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปฝากทีมทางทาง
โอ้ ขอขอขอดูสักลำ
ระยองด้วย
ลำโตๆหน่อยครับลำเออ
อันใหญ่ๆบ่
เออลำใหญ่ๆหน่อยทำคันสนูดีๆหน่อย
โอ้หนา
โอ้ โอ้ได้ อายุได้นะครับไม้ค่อนข้างจะใช้ได้แก่แก่ไหมครับ
ๆน่าจะเจ็ดแปดสิบเก้าสิบปีอะอยู่ละ
เฮ้ยอันนี้แก่ไหมครับ
โอ้ โอ้อันนั้นพ่อผมครับ
ใช่เออเออแก่มากมันก็ ไม่ดีนะครับเขาอายุไม้ทำว่าวประมาณสักสี่ถึงหกปีนะครับ คันสนูว่าว ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่าสรุปวันนี้ก็ภารกิจตัดไม้ ทำลายป่าเอ้ยไม่ใช่ทำลายป่า
เฮ้ย
ตัด
โอ้มันหกมันหก
อ๋อ
มันต้นไผ่มันหก
ครับผมไม้เป็น ไม้ไผ่เลี้ยงหรือว่าไม้สร้างไผ่นะครับมาทำอกว่าวแล้วก็คันธนู ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ มากับ พี่จ่ายันนะครับช่อง วาย พี ผู้ชายวิ่งว่าวนะครับ มาตัดที่นา น้องดิวนะครับอาจารย์ก้าวนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันที่ระยองเดี๋ยวเจอกัน ครับผมโอเคครับโชคดีครับบ๊ายบายนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค